โอ้ หักครึ่งแล้วครับผม หักครึ่งละ กำลังสิทำหมายครับ มันตีได้อยู่ แต่ว่ามันบ่เต็ม 100% เพราะมันมีพวกนี้ พวกผือนำนี่ครับ เขาบอกนะครับเด้อ ผู้ใดมักตีเบ็ดนี่ มันอยากเอาที่เผลอเด้นี่ นี่อยากเอาที่เผลอเด้นี่ ซุมทหารห้วยให้ ทหารนี่ ทหารเผ่านำนี่ มันอยากบาดเอ็นครับผม บาดละสายซอกสายหลีดนี่ เวลาปลาถืกบาดเขาสับเขาจังๆ เนี่ยคือ ไปอาลาดคือกันครับผม แต่ว่าคะแนนเต็ม 100 นี่ คือซีเมนต์หม่องนั่งนะครับผม อันนี้เป็นลวดนะครับเด้อ บ่แม่นเบ็ด เพราะว่าเอาไปแล้วเมื่อเช้านี่ แต่บ่ได้ลงคลิปไปซื่อครับ เพราะว่าบอกหนู หนู หนู มันบ่แม่นแนวอื่นหนู ก็เลยบ่ได้ลงปานใด โอ้ คะแนนนี่ก็จะให้โต๊ะนี่แหละครับนี่ โอ้ โอ้ย หมู่เขานั่งหัวเรือ อันนี้นั่งหัวไม้ครับผม
หัวไม้เลยครับ
หมุนได้ครับผม โอ้ย ไปซ้ายไปขวาได้อีก ทีทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ นี่พวกทหารนะนี่